ทุกคนข้าวเหนียวไก่ทอดสุพรรณเทพธิดาดอยฮะ เดินจากโจ๊กหม้อดินมาเจอในใจกลางเมืองตรงแถวหอคอยบรรหารแจ่มใสใหญ่ยักษ์ฮะเรามาดูกันนะว่าของแท้ไหมคือแน่ๆคือแท้สูตรหาดใหญ่แน่นอนก็คือมีหอมทอดกรอบๆแบบนี้นะ อันนี้คือโอเคไม่ผสมแป้งนะฮะเดี๋ยวเรามากินกันว่าข้าวเหนียวเคี่ยวงูหรือว่าข้าวเหนียวธรรมดาเพราะว่าถ้ามันเย็นแล้วมันจะคืนตัวจะแข็งเหมือนกับสากกระเบือแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูมันจะนุ่มตลอดผ่านไปแล้ว7 วันมันก็ยังนุ่มอยู่นะฮะข้าวเหนียวนี่ฮะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่ อร่อยมากทุกคน ดูน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มนี่เขาประยุกต์ ให้เหมาะกับ ประชากรโลกที่เขาไปเปิดขาย ก็จะมีเอาตับกับน่องไก่ ไก่ทอดหาดใหญ่แท้ต้องมีหอมทอดแบบนี้นะ แล้วก็ น้ำจิ้มต้องรสเด็ดแต่นี่เป็นน้ำจิ้มออกผสมแจ่วก็โอเคขอให้มีข้าวเหนียว กับเนี่ยฮะ เพราะบางเจ้าเคยไปซื้อที่แถวบ่อนไก่อะฮะมีบางร้านแบบ ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทตอนนี้มันขึ้นเป็น10 บาทกูไม่ซื้อเลยเพราะว่ากูถือว่าขึ้นเท่าตัวเกินไปไงฮะ ถูกไหม เกินไป ของก็ลดลงต้นทุนก็ลดลงอยู่ตลอดเวลาพอนู่นนี่หน่อยถือโอกาสไม่เอาค่ะเพราะเจ้าอื่นเขาขายกัน5 บาท แล้วก็หอมก็อร่อยกว่าด้วยหาดใหญ่แท้นะคะถ้าหาดใหญ่แท้จะต้องรู้ว่าร้านไหนแท้ไม่แท้เพราะว่าหาดใหญ่เองเดี๋ยวนี้ก็มีผสมแป้งทุกคนส่วนไก่ทอดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงต้องนุ่มแช่นมนะฮะแต่อันนี้เดี๋ยว ท่าทางจะโออยู่นะทุกคน ต้องนุ่มฮะไม่เหนียวเหมือนกับยางรถยนต์นะฮะ อร่อยใช้ได้เลย เทพธิดาดอย ข้าวเหนียวไก่ทอดเทพธิดาดอยข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนตรงสุพรรณ ตรง ข้างๆหอคอยบรรหารนะฮะดูน้ำจิ้มบ้างทุกคน โดนหอมก็ไปอร่อยฮะ หอมทอด นี่ฮะน้ำจิ้มเขาเดี๋ยวลองจิ้มกับข้าวเหนียวก่อนนะ จะรู้เลยว่านี่คือน้ำจิ้มเข้ามาประยุกต์นะไม่ใช่หาดใหญ่เขาประยุกต์กับสุพรรณ อร่อย เขาใช้น้ำจิ้มแจ่วอร่อยทุกคน อร่อยจริงอร่อยจริง แต่ถ้าไก่ทอดหาดใหญ่จริงๆเขาจะมีน้ำจิ้มหวาน กินแล้วจะเลี่ยนเพราะหาดใหญ่เขากินหวานอยู่นะ ก็คือจะแนวหวานๆอย่างเดียวไม่มีเปรี้ยวแต่นี่แบบ อร่อยอร่อยกว่าน้ำจิ้มหาดใหญ่ ก็คือถ้าเกิดเราไปกินไก่ทอดหาดใหญ่นะเราจะทิ้งเลยค่ะ น้ำจิ้มเขาจะแบบหวานค่ะน้ำหวานนำเราจะไม่ชอบหวานนะ รสเด็ดของเขาก็คือรสหวานเด็ดเลยค่ะ แต่เราชอบแบบนี้เพราะเราถือว่าไม่หวานแล้วก็กำลังออกเปรี้ยวๆหวานๆออกแบบความแซ่บอ่ะ นะฮะ อร่อยทุกคน คันใครไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่แล้วมีแต่วิญญาณไก่แล้วก็ สูตรไม่มีน้ำจิ้มไม่ต้องไปอุดหนุนมันเลยนะฮะ ขนาดน้ำจิ้มมันยังขี้เกียจทำเลยฮะ เราซื้อไก่เราก็ต้องมีน้ำจิ้มจิ้มซะหน่อยใช่ป่ะจะมากำหนดสูตรเห็นแก่ตัว คนซื้อก็อย่างโง่ อย่าไปกินค่ะ ประเภทสูตรไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ ไม่ต้องไปอุดหนุนมัน มันจะบอกว่าอร่อยอยู่แล้วได้ยังไงไก่ทอดอ่ะถูกไหม มันก็มีน้ำจิ้ม เนี่ยโจ๊กหม้อดินจะเดินไปจากไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ไกล เทพธิดาดอยตรงนั้นจะมีร้านเยอะฮะ มันถนนหมื่นหาญตรงวัดปราสาททอง
มันไม่เหมือนคุณไปเบิกเงินแล้วก็เอาไปเบิกที่2แบบนะมันเป็นรถส่งอย่างเดียวไม่มีรถไปเลยค่ะ
อร่อยมาก มันจะอร่อยเนาะ โจ๊กหม้อดิน
มันไม่โอเคทั้งสีทั้งรถมันก็ส่งทั้งคืนเข้าไปทั้งขวดเลย
สุพรรณเขาดังเรื่องขนมสาลี่ กินแล้วแบบจะ ติดคอหน่อยนะบางทีเรากินสาลี่ไม่เป็นไง แต่เขาดัง หอมหอมหอม แล้วก็ จริงๆอ่ะ ขนมปัมของหาดใหญ่อร่อยกว่าขนมสาลี่ทุกคนเคยได้ยินไหม ขนมปัมแบบเป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลก
ไม่มีแรงแล้วก็ตาเนี่ยจะ
มันจะฟูๆเหมือนขนมเนี่ยค่ะสาลี่แต่ว่ามันจะเป็นชิ้นก็ได้เป็นถ้วยๆเหมือนถ้วยฟูก็ได้
แล้วมีความรู้สึกว่า
เขาใช้น้ำตาลโตนดนะฮะ แต่ถ้าขนมตาลก็เขาใช้ลูกตาลขยี้ขยี้สีเหลืองๆแต่ถ้าเกิดว่าขนมปัมเนี่ย เขาจะใช้น้ำตาลโตนดเลยทุกคน ถามจริงๆเกิดมาเคยกินน้ำตาลโตนดทำขนมไหม คนที่มีบุญเท่านั้นนะถึงจะได้กินขนมที่ทำจากน้ำตาลโตนด อย่างขนมพิมพ์หาดใหญ่ขนมรังผึ้งหาดใหญ่อะ เขาใช้น้ำตาลโตนดอร่อยมาก
แล้วเขาก็ คือตัวเองอ่ะ
อร่อยที่สุดมันหอมธรรมชาติ แต่ถ้าขนมทั่วไปปกติใช้น้ำตาลมะพร้าวมันจะไม่หอมอร่อย
คือพอพูดคำว่ารถพยาบาล
อร่อยมากทุกคน อร่อยสุดยอด
อาการรุนแรงมากเลย
ถือว่าผ่านค่ะ
อาการแบบนี้เลยทีนี้
เดี๋ยวขอทำหลักสูตรก่อนนะฮะ
ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยนึกถึงการล้างท้อง
เมื่อคืนนอนดึกมาก ทำหลักสูตรก่อน เดี๋ยวค่อยมาลงคลิปต่อ อร่อยมาก
ก็เลยคิดว่า
แซ่บอยู่ในโรงแรมกิ่งโพไซนะฮะตอนนี้ขอพักโฆษณาสักครู่นะจ๊ะ